อดอาหารวันที่สาม น้ำหนักตามที่เห็นเลยครับ ผมไม่ได้หิวนะ แต่ว่าผมรู้สึกมึนหัว มึนมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นะครับ น้ำหนักก็ลงวันละหนึ่งกิโลจริงๆนะครับ การที่เราไม่กินอะไรเลยนอกจากน้ำเปล่า วันนี้ผมมีนัดที่พระประแดง จะไปเอาของนะครับ มีคนขายของราคาถูก ผมคงไม่เป็นลมหรอกเนาะ กลัวจะไป นอกบ้านแดดแรงๆแล้วจะหมดสติ เพราะไม่ได้กินข้าว ก่อนที่ผมจะทำ ประสบ ก่อนที่ผมจะทำการอดอาหารเนี่ย ผมก็กังวลเรื่องนี้นะ กลัวว่าจะเป็นลมหมดสติ แต่ว่าผมเห็น นักกีฬาเขาทำ สี่สิบ วัน หรือว่าสถิติโลกที่เขาไม่กินอาหารเลยเขาทำ สองสาม เดือน นะครับ นี่แค่สามวันเอง ผมคิดว่าผมทนทนได้อยู่แล้วนะ น่าจะออดแอดไปเอง เจอกันพรุ่งนี้ครับ